นี่ก็จะเป็นเส้นเดี๋ยวผมขอลองเส้นก่อน อืม อืม สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาบนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศไต้หวันนะครับโดยเราจะไปเมืองไทเปนะครับ อยากให้ติดตามมากนะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่จะไปไทไทเปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับเวลาประมาณตีสองนะครับเดี๋ยวเราจะถึงเมืองไทเปประมาณหกโมงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ประเทศไต้หวันเลยนะครับไปกันครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงสนามบิน เถาหยวนนะครับที่ไต้หวันแล้วนะครับก็นี่ก็คือบรรยากาศนะครับสิ่งแรกที่เรามาถึงนะครับ คือเราต้องไปซื้อซิมก่อนเพราะว่าผมมาซื้อจากครูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาซิมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของสนามบินเถาหยวนนะครับ นี่ ก็คนช่วงนี้เป็นแบบช่วงเช้าเนาะคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งมาถึงแปดโมงเช้าของไต้หวันที่บ้านเราก็เจ็ดโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาซิมตรงนู้นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นซิมเราเตอร์เอ้ยไม่ใช่ซิมเราเตอร์ดิซิมการ์ดที่เราซื้อผ่านคุกแล้วก็ซื้อเสร็จเดี๋ยวเราจะ ไป เข้าไปในเมืองโดยการใช้รถไฟฟ้านะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึง Main Taipei Station แล้วนะครับเป็น สถานีที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในไทเปเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องต่อ รถไฟฟ้าไปอีกสายหนึ่งเพื่อที่จะไปโรงแรมของเรานะครับโอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินพอดีโรงแรมเราอ่ะอยู่อยู่แถวย่านคนเดินอ่ะมันก็เลยง่ายต่อการหานะครับ ใช่ เดี๋ยวเรา ผมเพิ่งสังเกตว่าที่นี่มีเซเว่นเยอะมากเลยเซเว่นเหมือนกับบ้านเราเหมือนกันแต่ว่าของไม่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 เยอะเท่าบ้านเราแต่ว่ามันมีหลายสาขาทีๆกันมากเท่าที่เดินมาสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน ไปยังสถานี รถบัสนะครับรถเมล์ อยากจะลองขึ้นรถเมล์ดูนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงร้านไม่ยังไม่ค่อยที่จะเปิดนะครับเพราะว่าตอนแถวเนี้ยมันเป็น ย่านเขาเรียกอะไรนะถนนคนเดินตอนกลางคืนอ่าเนี่ยเนี่ยนะก็จะเป็นทรงประมาณนี้ร้านอาหาร มันจะเป็น night market เนี่ยดูดิมี street food street art เอ๊ะ street food เยอะเลย เนี่ยเขากินกัน น่าจะเป็นอาหารอาหารเที่ยงนะ เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะ เดิน เนี่ยทุกคนเราใช้ Google Map นะอยู่เนี่ย สะดวกดี เขาบอกว่าให้เดินไปอีกสี่นาที นี่ครับเดี๋ยวเรากำลังจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นดูบ้านเมืองเขา นี่ก็คืออันเนี้ยไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดิน ข้ามไปยังฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะไปยังสถานีรถเมล์อยู่ฝั่งนู้นอยู่ซ้ายมือของทุกคน ที่นี่ เป็นการข้ามถนนที่ยาวมากเลยดูดิ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงสถานี รถบัสแล้วนะครับกำลังรอขึ้นบัสดูดิคนคนขึ้นบัสเยอะมากเพราะว่าที่นี่ Uber แพงมาก ผมลองกดเล่นๆแล้วประมาณ ห้ากิโลอ่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทอ่ะ แพงมาก ก็เลยจะเห็นว่าคนอ่ะที่เนี่ยมานั่ง รถบัสกันเยอะนะครับดูดิ เนี่ย ผมก็เดี๋ยวจะรอรถบัสประมาณสิบกว่านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาไปกินร้านอังเคิลมานะครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ที่นี่เขาดีนะ รถบัสเขาอะมีแบบ บอกด้วยอะบอกว่าเออมันมีกี่นาทีกำลังจะมากี่นาทีสายไหนสายไหนนะครับ คือเราสะดวก แค่พิมพ์ใน Google Map ว่าเราจะไปไหนมันก็จะบอกเลยว่าเราต้องขึ้นบัสสายไหนเลขอะไรตรงไหนแล้วก็เดินได้ เดินไปหาสถานีรถบัสได้ ตามระยะทางที่ Google Map บอกนะครับสะดวกจริงเนี่ยมันจะบอกเลยว่าประมาณยี่สิบนาทีสิบนาทีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นเนี่ยมาแล้วครับบัสบัสเรานะครับหกเจ็ดหนึ่งนะครับโดยการใช้แตะนี่นะครับดู โอเค ช่างเชอร์ อันนี้ก็คือเราตอนนี้ก็คือเราอยู่ในบัสแล้วนะครับ ที่เรารอรอนานอยู่เหมือนกันสิบเจ็ดนาที เนี่ยก็เป็นบัสโดยการใช้บัตรนี้นะครับแตะ ตีดนะครับแตะได้ทุกที่นะครับถ้ามีบัตร นะครับเสียงก็อาจจะดังๆนิดนึงนะครับก็เรากำลังจะไป ทานอาหารกันนะครับเพราะว่าแถวที่พักเราตอนนี้ร้านไม่ค่อยจะเปิดเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ก็เลยต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับโดยการนั่งรถบัส อยากจะลองนั่งเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับในการการนั่งรถบัสเพราะว่าที่นี่เขาก็นั่งรถบัสกันเป็น กิจวัตรประจำวันอยู่แล้วแต่ทุกคนก็จะมีบัตรตัวนี้ แตะนะครับนี่ บ้านเมืองเขานะ แต่ดีนะที่นี่มีบัสบัสแบบมี แอร์กันทุกคันเลยนะ
A few moments later.
ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปหาร้าน Uncle Ma นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็คือโซนนี้ก็คือเป็นโซนแบบของกินหมดเลยนะ เป็นร้านของกินฝั่งซ้ายมือของกินฝั่งขวามือของกินฝั่งนู้นนะครับ ดีเหมือนกัน โดยเราใช้เหมือนเดิมเราใช้ Google Map ในการเดินหานะครับ ทุกคน ทุกคนดูร้านนี้ดิ คนต่อคิวเยอะมากเลย เขาขายอะไรเนี่ย
หมูไหมอ่ะ
โอ้โห แบบ ดูดิ เป็นแบบสตรีทฟู้ดนะครับ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา โอ้โห ดู คิวน่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อยอะดูดิ ข้างในข้างในแบบ คนอย่างเยอะเลย อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว Uncle Ma คน นี่คือร้านที่เราตามหาอยู่นะครับ เป็นร้าน Uncle Ma นะครับ หิวมาก หิวมาก ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง เดี๋ยวเราจะเข้าไป กินนะครับ ข้างในนะครับ ไปดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ นี่ครับ ร้าน Uncle Ma ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ โอ้โห เขาจะใส่เป็น beef นะครับ นี่ ผมสั่งเป็น beef เป็นเหมือนขนมปังอะแต่ว่าใส่ใส่เนื้อ นี่ ได้แล้ว ทุกคนครับ นี่คือไอ้ beef ที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะครับ นี่มีฮาลาลด้วยนะ เออ นี่เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา นี่นี่ นี่ก็จะเป็น ขนมปังที่เขาใส่เนื้อนะครับ โอ้ ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับ ของ Uncle Ma นะครับ อืม อืม เนื้อเขานุ่มมากเลย
เนื้ออะไรอ่ะเนื้อตุ๋นเนาะ
ข้างเนื้อตุ๋น อืม อุ้ย แต่ว่า ขนมปังเขาอ่ะ มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เหมือนเขาใส่อะไรสักอย่างอยู่บนข้างข้างบนเนี้ย เห็นปะ อืม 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 อร่อยนะ ถ้าใครมาลองชิมสั่งเมนูนี้ดู เป็นเหมือน signature ของเขาเลย ทุกคนครับ นี่มาแล้วนะครับ ที่เราออเดอร์นะครับ เป็นซุปเนื้อมาดูซุปเนื้อเร็ว นี่ดูดิ ดู คือเนื้อแบบตุ๋นเลยนะ เนื้อเปื่อยอ่ะ นี่เลย อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเส้นนะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นติ่มซำนะครับ ติ่มซำ เกี๊ยว เกี๊ยว
เกี๊ยวเนื้อ
ใช่ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้ เดี๋ยวผมขอลองชิม ซุป ดูซุปเขาดิ แต่ว่าน่าจะเป็นซุปเดียวกันนะครับ
ระวังร้อนนะ
ร้อนมากเลย อืม จืดครับ จืดนิดนึง เดี๋ยวเราก็ต้องปรุง เดี๋ยวผมขอลอง ขอลองกินอันนี้ก่อน เนื้อเนี่ยเป็นไง โอ้โหร้อนมาก อืม เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มมาก อืม แล้วก็
ใครมาไม่รู้อ่านเมนูไม่ออกบอก
อืม อร่อย อืม
สั่งอันแรก
ใช่ นี่ก็จะเป็นเส้น เดี๋ยวผมขอลองเส้นก่อน อืม อืม เนื้อหนุบ เส้นหนุบ เนื้อก็ เนื้อก็เด้ง อืม ถือว่ากินได้ครับ
ร้อนนะเกี๊ยวอ่ะร้อน มาก
not bad not bad
ร้อนมาก
นี่ก็จะเป็นเกี๊ยว เดี๋ยวผมขอลองชิม อืม อืม หอม เครื่องหอมมาก ดูเดี๋ยว ดูดูดู นี่ก็เป็นเครื่องเขา นี่ เป็นเนื้อนะครับ ฉ่ำๆเลย อร่อย เนื้อเขาอร่อยเลยอ่ะ เพราะว่ามันมีกลิ่นสมุนไพรอะไรสักอย่างไม่รู้ของเขาอ่ะ นี่นะครับ นี่ ร้อนมาก อืม ร้อน อืม โอเค เดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ เพราะว่าหิวมาก ทุกคนครับ ผมอ่ะเดินออกมาจากร้านเมื่อกี้ เจอลุงเขาขายป๊อปคอร์นนะครับ เนี่ยวิธีการขายป๊อปคอร์นของของคนไต้หวันนะครับ
ตามสไตล์ไต้หวัน
แล้วก็ลุงเขาเรียกว่าเนี่ยเนี่ยชวนให้มาดู เขาบอกว่าอยู่มาถ่ายเลย เดี๋ยวเขาจะทำให้รอประมาณห้านาที เดี๋ยวป๊อปคอร์นมันจะออกมาอะไรเงี้ย ก็เลยเฮ้ยน่าสนใจก็เลยมาถ่ายวิธีการทำป๊อปคอร์นของเขา นี่ครับ ดู แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเขาน่าจะเปิด
来放炮哦！
โอ้ โอ้โห ดังมาก นั่นก็คือแรงดันจากในถังนะครับ ออกมาเนี่ย มันก็จะเป็น เนี่ย นี่ฮะ โอ้ เพิ่ง เพิ่งรู้เหมือนกันว่า มันไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะ มัน มันเหมือนประมาณ เออ เนี่ย ถั่วตัดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าใคร ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ นี่นี่นี่ มันเป็นเครื่อง เพราะว่าเขา เขาทำ มันจะเป็นแก๊ส อันนั้นคือแก๊สนะ มันทำให้ความร้อนอยู่ข้างใน แต่ว่าเสียงเมื่อกี้คือดังมาก แต่ลุงเขาจะมีการบอกก่อน โดยการเป่านกหวีดให้คนแถวนี้รู้ว่าเขากำลังจะ เปิดแล้วนะอะไรเงี้ย พอเป่าเสร็จปุ๊บ ลุงก็เปิดก็บุ้มเลยนะครับ โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปกินเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเดินดูแถวนี้ดูนะครับ ว่าแถวนี้มีอะไรบ้างเท่าที่ดูข้างหน้านะครับ ที่ดูเห็นทุกคนนะนั่นก็คือตลาดนะครับที่เป็นร้านอาหารที่เขาขายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในดูนะครับ ว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับ เพราะตอนนี้ก็ อยากจะลองกิน สตรีทฟู้ดของไต้หวันเหมือนกันนะครับ นี่หรอเราจะถ่ายไม้ไต้หวันโอ้ดูวิธีเขาทำ ดูเขาทำ โรตีสายไหมโรตีสายไหมไต้หวัน อืม นี่คือตลาดสดเนาะ โอ้ยดีว่ะ ดูดิ ไปซื้อผักกันแบบ ซื้อผักกันกระหน่ำอ่ะต่างคนต่างซื้อผัก อืม นี่มีอาหาร เครื่องเคียง นี่ก็คือตลาดสดเลยอะเราหลงมาตลาดสดได้ไง <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวรถเข็นเขา กระทัดรัด นี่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  นี่เขาขาย ปุยเอา จริงเหรอ เซียเกอร์ เชเกอร์ แล้วก็ในร้านในในตลาดก็มีร้านทอง เออ ในตลาดมีร้านทองแล้วไม่ไม่เท่าไหร่นะมีเซเว่นด้วย มาดูมาดู เนี่ย มีเซเว่นในตลาดด้วยนะครับไฮโซมาก ไม่มีไม่มีชาวต่างชาติแถวนี้ไม่มีเลยนะมีแต่พวกเรา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่อีกหนึ่งสถานที่นะครับนี่คือ สถานที่ที่โด่งดังอีกที่หนึ่งในไต้หวันนั่นก็คือจิงไคเช็คนะครับเป็นสวนสาธารณะของจิงไคเช็คนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับแต่ว่าดูข้างๆนี่ก็คือ มีแบบเป็นเหมือนปราสาทเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสวนสาธารณะแบบโทนสีน้ำเงินนะครับ สวยมาก ก็ถ้าใครมาไต้หวันอย่าลืมมานะครับลองมาเยือนเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากจะมาที่นี่เหมือนกันดูรถบัสดิ จอดเต็มเลย แล้วก็ดูตรงนี้นี่เนี่ย เอกลักษณ์ของเขาคือ เป็น เขาเรียกอะไรนะ หลังคาสีน้ำเงินอ่ะ เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามผมมา โอ้ นี่ครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็น ประมาณนี้นะ ร่มรื่น ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนเช้าที่เรามาแดดคือแบบแรงมาก แดดเปรี้ยงเลยเขาบอกแต่ตอนนี้เวลาประมาณสองบ่ายสองครึ่งเนี่ย เหมือนฝนจะตก เนี่ยดูครึ้มๆนะครับ ฝนจะตก แต่ว่าเย็นสบายอากาศไม่ร้อนเหมือนตอนเช้า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าอนุสรณ์สถานของเจียงไคเชกแล้วนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งประเทศไต้หวันนะครับ บุคคลท่านนี้สำคัญมากต่อประเทศไต้หวันนะครับ เป็นผู้ที่ develop ประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า father of Taipei เอ้ย father of Taiwan นะครับ แล้วก็บรรยากาศก็สวยนะครับ อนุสรณ์สถานจริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้ามาดูกับตามันใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าถ้าดูในกล้องอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ เล็ก อืม เนี่ย พอดูในกล้องมันเล็ก แต่ว่าพอดูอันจริงเนี่ย ต่อหน้าเราเนี่ย ใหญ่นะ เพราะว่าเราก็ต้องขึ้นบันไดอีกนะ ถ้าจะไปข้างในอ่ะ
นี่นะครับเรากำลังขึ้นไปยัง อนุสรณ์สถานเชียงไคเชกนะครับ บันได ก็หลายร้อยขั้นอยู่นะครับ นี่บรรยากาศ สวยอยู่นะ ตอนนี้ มันแบบครึ้มๆมาฝนจะตกด้วยนะครับ แล้วก็นี้จะดูให้เห็น เป็นมุม กว้างนะครับ เนี่ยนะครับ อันนั้นก็จะเป็น National Hall นะครับ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็น Concert Hall นะครับ เป็น Hall สำหรับสองหลังนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ว่ามันจะขนาดไหนกัน นี่ก็คือชิงไคเชกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงกลางนั้นนะครับ เปรียบเสมือน Father of Taiwan โอเคครับทุกคนก็วันนี้ผมก็ได้ได้พาทุกคนไปเที่ยวหลายที่มากเลยไม่ว่าจะไปกินไปเที่ยวนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย